สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการ ยกเลิกครับในส่วนของเว็บไซต์นะครับ ที่ใช้บัญชี Gmail ของเรานะครับ เชื่อมต่อเข้าสู่ระบบกันอยู่นะครับการในสำหรับคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ คลิกไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail กันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail กันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ไปที่ส่วนของการตั้งค่านะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ จะมีในส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมาตามรูปกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้ว ในส่วนของขั้นตอนถัดไปให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า ความปลอดภัยกันนะครับ ซึ่งจะอยู่ แท็บด้านบนกันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกกันได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้าอยู่ในส่วนของแท็บเมนูความปลอดภัยกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้านล่างๆกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกหานะครับ ในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google กันนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของหน้านี้และกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ เว็บไซต์นะครับ ที่เราสงสัยและที่เราจะต้องการจะยกเลิกการเชื่อมต่อ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้ารายละเอียดเว็บไซต์กันนะครับ ก็ในหน้านี้ก็ให้เราทำการ ตรวจสอบรายละเอียดกันก่อนนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการอ่านในส่วนของรายละเอียดกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า นำสิทธิ์เข้าถึงออกกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะนำสิทธิ์ออกกันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของ ตกลงใน Pop up กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกตกลงกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการนำสิทธิ์ในส่วนของการเข้าถึงในส่วนของ บัญชี Gmail ของเราออกกันนะครับ ก็จะเป็นการยกเลิกการเชื่อมต่อกันนะครับ โดยใช้บัญชี Gmail ของเรากันนะครับ ก็จะหลังจากนั้นก็จะกลับเข้ามาในส่วนของการลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google กันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของเว็บไซต์ที่เราได้ทำการยกเลิกไปก็ได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปในวิธีการ ยกเลิกนะครับเว็บไซต์ที่ใช้บัญชี Gmail เชื่อมต่อเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูส่วนของรหัสผ่านบัญชี Gmail ของเรากันนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้จะเป็นการ ดูผ่านจากมือถือนะครับที่ใช้ ในส่วนของ Android กันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะ เป็นการดูในส่วนของมือถือสำหรับ Android นะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการดูจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ไปที่ส่วนของมือถือกันนะครับ หลังจากนั้นไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Play Store ที่มือถือ Android กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วจะมีในส่วนของ หน้าแรกของ Play Store ของเรากันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เข้ามาส่วนของหน้าแรกแล้ว ขั้นตอนถัดไปไปที่ส่วนของการตั้งค่านะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือ ก็ให้ทำการคลิกส่วนของการตั้งค่ากันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปที่ส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ข้างล่างอีเมลนะครับ ก็ทำการคลิกจัดการบัญชี Google กันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วเราจะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าความปลอดภัยกันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณแท็บที่ 4 นะครับ หลังจากคลิกแล้วเราจะอยู่ส่วนของเมนู แท็บเมนูความปลอดภัยของเรากันนะครับ หลังจากที่เราอยู่แล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้าน ล่างๆกันได้เลยนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่าน กันได้เลยนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วเราจะเข้ามาส่วนของหน้าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลื่อนหาไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า Google กันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านล่างๆนะครับ ก็ในขั้นตอนนี้จะเป็นในการเรียงในส่วนของตัวอักษรกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะให้เราทำการใส่ในส่วนของ รหัสล็อกหน้าจอมือถือกันนะครับ เพื่อที่จะยืนยันว่าเราได้ทำการ ในส่วนของเครื่องนะครับ เป็นของเราจริงๆนะครับ ก็ทำการใส่รหัส ล็อกหน้าจอมือถือกันให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมาก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เป็นรูปดวงตานะครับ เพื่อที่จะดูในส่วนของ รหัสผ่านกันนะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังรหัสผ่านกันนะครับ ที่เป็นจุดๆนะครับ ก็ทำการคลิกกันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการแสดงในส่วนของรหัสผ่านที่เป็นตัวอักษรนะครับ ที่เราได้ทำการตั้งไว้ และเราก็เอา ในส่วนของรหัสผ่านนี้ไปใช้งานกันได้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการดูส่วนของรหัสผ่านบัญชี Gmail นะครับ ซึ่งในส่วนของการดูรหัสผ่านบัญชี Gmail นะครับ ก็ทำได้หลายวิธีนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณและสวัสดีทุกท่าน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ